ภาษาอังกฤษ Hello English กับครู Trust ณภัทรนันท์ธนรัตน์เมธาค่ะ รายการที่อยากให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน วันหยุดยาวก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะ คุณผู้ฟังวางแผนจะไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือยังคะสำหรับ episode นี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่จำเป็นสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวกันค่ะคำศัพท์ในวันนี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ โดยครูจะขอจัดคำศัพท์เป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้จดจำคำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้กันได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยวันนี้เราจะแบ่งคำศัพท์ออกเป็น สี่ หมวดด้วยกันค่ะ คือหมวดแรกนะคะ transport transport หมายถึงการเดินทางค่ะ หมวดที่สองจะเป็น movement movement หรือที่แปลว่าการเคลื่อนไหว หมวดที่สามค่ะ seaside seaside หมายถึงริมทะเล ชายทะเล หมวดที่สี่ค่ะ land and nature land and nature หมายถึงแผ่นดินและก็ธรรมชาติค่ะ หมวดที่ห้าค่ะ people people หมายถึงผู้คน และหมวดที่หก accommodation accommodation แปลว่าที่พักอาศัยค่ะ มาเริ่มกันที่หมวดแรกเลยนะคะ transport ค่ะ คำศัพท์ในหมวด transport หรือว่าการเดินทางนะคะ ก็จะมีคำแรกค่ะ yacht yacht แปลว่าเรือยอชต์ค่ะ coach coach แปลว่ารถโดยสารค่ะ ferry ferry แปลว่าเรือเฟอร์รี่ค่ะ คำที่สี่ airline airline แปลว่าสายการบินค่ะ คำศัพท์ในหมวดถัดไปนะคะ movement movement เป็นคำศัพท์ในหมวดที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะคะ หรือว่าเคลื่อนไหว คำแรกค่ะ journey journey แปลว่าการเดินทางค่ะ คำถัดมานะคะ landing landing แปลว่าการลงจอดค่ะ คำนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้กับลักษณะการจอดของเครื่องบินนะคะ เป็นต้น คำถัดมาค่ะ flight flight แปลว่าเที่ยวบินค่ะ คำสุดท้ายคำว่า voyage voyage แปลว่าการท่องเที่ยวค่ะ หมวดถัดไปคือหมวด seaside หรือว่าริมทะเลนะคะ ชายทะเลค่ะ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับทะเลนั่นเอง คำแรก shore Shore แปลว่าชายฝั่งค่ะ คำที่สอง cliff cliff แปลว่าหน้าผาค่ะ คำต่อไป coast coast แปลว่าชายฝั่ง harbor harbor แปลว่าท่าเรือค่ะ หมวดถัดมานะคะเป็น land and nature คำแรก mountain mountain แปลว่าภูเขา waterfall waterfall แปลว่าน้ำตก national park national park แปลว่าอุทยานแห่งชาติ botanical garden botanical garden แปลว่าสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ หมวดถัดมาค่ะ เป็นหมวดเกี่ยวกับ people หรือว่าผู้คนนั่นเองนะคะ คำแรกค่ะ backpacker backpacker แปลว่า backpacker นะคะ บางทีเราก็จะมีการพูดทับศัพท์กันไปเลย หรือหมายถึงนักท่องเที่ยวค่ะ ที่ชอบเที่ยวแบบแบกเป้ใบเดียวนั่นเองนะคะ คำถัดมาค่ะ holiday makers holiday makers หมายถึงนักท่องเที่ยวค่ะ crew crew แปลว่าลูกทีมหรือสมาชิกในทีมค่ะ และคำสุดท้าย travel agent travel agent หมายถึงตัวแทนสำนักงานการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ และในหมวดสุดท้ายนะคะจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ accommodation accommodation หรือว่าที่พักนะคะที่พักอาศัยต่างๆ คำแรกค่ะ caravan caravan หมายถึงกลุ่มคนที่เดินทางเป็นหมู่คณะนะคะ ทั้งนี้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขามักจะชอบพักเป็นที่ๆค่ะ ก็คือการพักแบบคาราวานอาจจะพักผ่อนบนรถหรือว่าเป็นรถบ้านรถคันใหญ่ๆนะคะ ผู้ที่เดินทางเป็นหมู่คณะไปตามที่ต่างๆ คำถัดมาค่ะ campsite campsite ก็คือสถานที่สำหรับการตั้งแคมป์ค่ะ hostel hostel หมายถึงที่พักแรมค่ะ hostel นะคะจะมีความแตกต่างจาก hotel ที่แปลว่าโรงแรมนิดนึง เนื่องจาก hostel เนี่ยจะมีลักษณะของบางครั้งนะคะเป็นที่พักคล้ายๆกับหอพัก บางทีเราอาจจะต้องแชร์ห้องนะคะกับผู้ร่วมพักท่านอื่นๆด้วยนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ bed and breakfast bed and breakfast ก็คือที่พักพร้อมอาหารเช้านั่นเองค่ะ เช่น ปัจจุบันเราจะเห็นสถานที่นะคะที่เป็น bed and breakfast เนี่ยเยอะแยะมากเลย อาจจะเป็นลักษณะของ homestay นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นโรงแรมใหญ่ๆนะคะ อาจจะเป็นการจัดสรรอาจจะเป็น Airbnb นะคะที่บางที่ก็รวมอาหารเช้าด้วย เดี๋ยวนี้ก็สถานที่พักเนี่ยมีหลากหลายให้เลือกได้หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากการที่เราจะเลือกคำศัพท์นะคะที่เลือกจำแบบเป็นคำๆแล้ว ในภาษาอังกฤษค่ะ เรายังจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า collocation นะคะ ซึ่ง collocation เนี่ยก็คือกลุ่มคำนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคำที่มีจำนวนสองคำ แต่ในบางครั้งก็จะมีมากกว่าสองคำด้วยก็ได้นะคะ การฝึกท่องคำศัพท์เป็นกลุ่มคำหรือว่า collocation นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับ collocation ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ครูเอามาฝากกันมีดังนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ verb ก่อนเลยนะคะ ก็คือ take take จะนำมาผสมกับ noun นะคะ เป็น take a trip take a trip แปลว่าการไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการเดินทางไกลค่ะ take a ferry take a ferry แปลว่าการไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ค่ะ ต่อมานะคะ เราเริ่มต้นที่ verb คำว่า book book และจะต่อด้วย noun นะคะ เป็น book a hotel book a hotel แปลว่าการจองโรงแรมค่ะ book a ticket book a ticket แปลว่าการจองตั๋วค่ะ คำถัดมาค่ะ เป็นคำว่า catch catch ผสมกับ noun นะคะ คำแรก catch a flight catch a flight แปลว่าขึ้นเครื่องบินค่ะ catch a bus catch a bus แปลว่าการขึ้นรถบัสหรือรถประจำทางค่ะ คำถัดมานะคะ board board มาร่วมกับ noun นะคะ เป็น board a ship board a ship แปลว่าขึ้นเรือค่ะ board a plane board a plane แปลว่าขึ้นเครื่องบินค่ะ คำถัดมานะคะ verb คือคำว่า get get มาผสมกับ noun หรือว่าคำนามนะคะ get a tan get a tan แปลว่าทำให้ผิวแทนนะคะ หรือจะหมายถึงการไปอาบแดดด้วยก็ได้นั่นเองค่ะ get a car get a car แปลว่าการไปเอารถมานะคะ เอารถมาใช้เป็นต้นค่ะ และคำสุดท้าย verb คำว่า go go ผสมกับคำนามนะคะ go skiing go skiing แปลว่าการไปเล่นสกีค่ะ Go sightseeing. Go sightseeing แปลว่าการไปชมวิวทิวทัศน์หรือการเดินทางท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่ากริยาวลีกันไหมคะ หรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า phrasal verb. Phrasal verbs are used in spoken and written English, especially in informal situations. I am sure that many of you already knew some of the basic phrasal verbs, such as, for example, you wake up in the morning and put on your clothes. จริงๆ แล้วครูเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านนะคะ อาจจะเคยได้ยิน หรือว่าคุ้นเคยกับกริยาวลีกันมาก่อนค่ะ ผ่านการใช้ภาษาอังกฤษที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่แน่ใจว่าคำศัพท์หรือว่าภาษาอังกฤษที่เราใช้นั้นคือกริยาวลีนะคะ ยกตัวอย่างในข้างต้นที่ครูได้ยกตัวอย่างไปแล้ว อย่างเช่นคำว่า you wake up in the morning คำว่า wake up นะคะ ก็เป็นหนึ่งในกริยาวลี หรือว่า phrasal verb นั่นเอง แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะคำว่า put on your clothes put on your clothes หรือว่าการใส่เสื้อผ้าค่ะคำว่า put on ก็เป็นกริยาวลีเช่นกันนะคะ phrasal verb หรือกริยาวลีค่ะ ก็คือการนำเอาคำกริยานะคะ มาบวกกับ adverb นะคะ หรือว่า preposition ก็จะก่อให้เกิดกริยาใหม่ที่มีความหมายแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่แล้วกริยาเหล่านี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะแปลตรงๆตามความหมายของแต่ละคำได้นะคะ เนื่องจากความหมายเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำแรกคำว่า break break ที่แปลว่าการทำลาย หรือว่าแตกหักนะคะ มาผสมกับคำว่า up up ที่แปลว่าขึ้นค่ะ สองคำนี้ดูไม่ไปในทางเดียวกันเลยใช่ไหมคะ พอมาเป็น break up มาผสมกันเป็นกริยาวลี คำนี้จะให้ความหมายว่าเลิกคบเป็นต้นค่ะ อีกหนึ่งคำนะคะคำว่า turn turn แปลว่าหมุนหรือหันนะคะ มาบวกกับคำว่า on on preposition ที่แปลว่าบนนะคะ กลายเป็น turn on turn on แปลว่าเปิดนั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ คือคำว่า run run แปลว่าวิ่งนะคะ บวกกับคำว่า away Away ที่แปลว่าออกไปค่ะ รวมกันเป็น run away run away จะแปลว่าวิ่งหนีค่ะ โครงสร้างของ phrasal verb นะคะ phrasal verb เนี่ยจะมีโครงสร้างด้วยกัน สาม แบบค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือ verb บวกด้วย adverb นะคะ เช่นคำว่า run away break down or get back เป็นต้นนะคะ แบบที่สองค่ะก็คือจะเป็น verb บวกด้วย preposition นะคะ เช่น look after get on deal with เป็นต้นค่ะ และแบบที่สามค่ะ จะเป็น verb บวก adverb นะคะ แล้วก็จะบวก preposition ด้วยก็ได้ ก็จะกลายเป็น look out for come up against look forward to เป็นต้นค่ะ ก็คือสามารถที่จะบวกได้ทั้ง สาม แบบเลยนะคะ หลักการใช้ phrasal verb ค่ะ ก็จะเหมือนกับ verb ทั่วๆไป ตรงที่บางคำก็สามารถใช้กรรมได้นะคะ เช่น take off your shoes ซึ่งจะแปลว่าถอดรองเท้าออกนั่นเองค่ะ แต่บางคำก็สามารถใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกรรมก็ได้นะคะ เช่นคำว่า look out look out นะคะ จะแปลว่าระวังนั่นเองค่ะสำหรับ phrasal verb ที่ใช้กับกรรมได้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สอง ชนิด ซึ่งก็คือ หนึ่ง phrasal verb ที่ใช้แยกกันได้ค่ะ phrasal verb ชนิดนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอากรรมเนี่ยมาแทรกตรงกลางได้นะคะ ก็คือแทรกกลางระหว่าง phrasal verb ได้ยกตัวอย่างเช่น Please turn off the mobile phone. Please turn off the mobile phone หรือแทรกกลางไปเลยนะคะ เป็น Please turn the mobile phone off. Please turn the mobile phone off ก็คือกรุณาปิดมือถือนั่นเองค่ะ Phrasal verb แบบที่สองนะคะ ก็คือแบบที่ใช้แยกกันไม่ได้ค่ะ Phrasal verb ชนิดนี้เราไม่สามารถเอากรรมเนี่ยมาแทรกไว้ตรงกลางระหว่าง phrasal verb ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้กลายเป็นคำที่ไม่มีความหมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น She looked after her grandmother for every years หมายถึงเธอดูแลย่าของเธอเป็นระยะเวลาหลายปีค่ะ ซึ่งคำว่า looked after นะคะ ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะแทรกกรรมเข้าไปได้ค่ะ เพราะว่าไม่สามารถทำให้ประโยคเนี่ยมีความหมายที่ถูกต้องได้ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า phrasal verb หรือกริยาวลีแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ เราจะใช้การจดจำ phrasal verb จากความคุ้นชินนั่นเอง ก็คือด้วยการใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน จะสังเกตว่าคำในหลายๆคำก็คือจะเป็นคำที่เกี่ยวกับการใช้ ในวิถีชีวิตของเราแทบจะเกือบทุกคำเลยนะคะ การเรียนรู้ phrasal verb หรือกริยาวลีเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับการเรียนรู้คำศัพท์ หากคำไหนที่เราไม่เคยได้ยิน หรือว่าไม่คุ้นชินมาก่อน การค้นหาความหมายจากพจนานุกรมทั้งทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากจะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆแล้วค่ะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการหาความหมายของ phrasal verb ใหม่ๆ ที่คุณผู้ฟังไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยค่ะ phrasal verb ที่เรามักจะพบบ่อยๆ เวลาที่เราเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ คำแรกค่ะ คือคำว่า check in check in to register at your accommodation แปลว่าการลงทะเบียนเพื่อเข้าพักค่ะ คำนี้บางครั้งนะคะ คนไทยเราก็ทับศัพท์เหมือนกันว่า check in นะคะ ยกตัวอย่างเช่น When we got to the hotel, we went to the reception to check in. แปลว่าเมื่อพวกเราไปถึงโรงแรม เราก็ไปที่แผนกต้อนรับนะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนเข้าพักนั่นเองค่ะ หรือว่าเช็คอินเข้าพักนั่นเอง คำที่สองค่ะ get away get away to go on a holiday แปลว่าการไปเที่ยววันหยุดค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ Tom decided he really needed to get away to somewhere that he could rest and relax. แปลว่าทอมตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปเที่ยวที่ใดที่หนึ่งค่ะ ที่ที่เขาจะได้พักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายนั่นเอง คำที่สามค่ะ get in get in to arrive at a destination แปลว่าการไปถึงที่หมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The plane is supposed to get in at about ten a m แปลว่าเครื่องบินน่าจะมาถึงในเวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ คำถัดมาค่ะ set off set off to begin a journey แปลว่าการเริ่มต้นการเดินทางค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Doctor Lee set off from his house around six this morning in order to catch his flight. แปลว่าคุณดรลีเนี่ยนะคะเดินทางไปเดินทางออกจากบ้านนะคะของเขาเวลาประมาณหกโมงเช้าเพื่อที่จะไปให้ทันเที่ยวบินของเขานั่นเองค่ะ คำที่ห้าค่ะคือคำว่า stop over stop over to stay somewhere for a short time when you are going somewhere else แปลว่าการหยุดพักนะคะที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลาสั้นๆนะคะเพื่อที่จะเดินทางต่อไปอีกที่หนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น When we fly to Japan, we usually stop over in New Delhi. When we fly to Japan, we usually stop over in New Delhi. แปลว่าเวลาที่เราบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เรามักจะหยุดพักเครื่องนะคะ กันที่เมืองนิวเดลีของประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ คำที่หกค่ะ book into Book into to arrange for someone to stay in, usually a hotel, for example. แปลว่าการจัดการจองนะคะ หรือว่านัดหมายให้กับบุคคลใดคนหนึ่งเพื่อที่จะเข้าพักณที่ใดที่หนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้กับการจองโรงแรมนะคะ หรือที่พักต่างๆเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น When my family went to the travel agency, the travel agent booked us into a hotel on the coast for two weeks. แปลว่าเมื่อครอบครัวของฉันไปที่บริษัทท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ พนักงานก็ได้จองโรงแรมแห่งหนึ่งไว้ให้กับพวกเราบนชายฝั่งเป็นเวลา สอง สัปดาห์ค่ะ คำที่เจ็ด check out check out to pay and leave accommodation แปลว่าการทำการชำระเงินแล้วก็ลงชื่อออกหลังจากการเข้าพักค่ะ คำนี้ส่วนใหญ่คนไทยเราก็ใช้ทับศัพท์เหมือนกันนะคะ ก็คือการเช็คเอาท์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น All hotel guests must check out by midday แปลว่าแขกของโรงแรมทุกท่านเนี่ยนะคะ จะต้องทำการเช็คเอาท์หรือว่าชำระเงินแล้วก็ลงชื่อออกหลังการเข้าพักในเวลาเที่ยงวันค่ะ และ phrasal verb ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวคำสุดท้ายคือคำว่า take off take off to leave the ground แปลว่าการขึ้นจากพื้นดินนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้กับการ take off ของเครื่องบินเป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Please go to gate fourteen as the plane to Lisbon is due to take off in about thirty minutes. แปลว่าการุณาไปที่ประตูหมายเลข สิบสี่ ค่ะ เนื่องจากเครื่องบินที่กำลังจะเดินทางไปลิสบอนกำลังจะออกใน สามสิบ นาทีนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ครูก็จะขอแนะนำประโยคในภาษาอังกฤษที่สำคัญเวลาที่เราจะใช้เดินทางกันค่ะ ยกตัวอย่างประโยคแรกค่ะ What time is my flight? What time is my flight? เวลาเที่ยวบินของฉันนะคะ เป็นเวลาเท่าไหร่ก็คือเที่ยวบินของฉันเนี่ยออกเวลาเท่าไหร่นั่นเอง ประโยคนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปถึงสนามบิน แล้วเราไม่แน่ใจว่าเครื่องออกกี่โมงนะคะ ประโยคนี้ก็สำคัญมากๆเพื่อที่จะถามเวลาที่แน่นอนนั่นเองค่ะ ประโยคถัดมาค่ะ Where is my gate? Where is my gate? ก็คือประตูทางออกของฉันที่จะต้องขึ้นเครื่องเนี่ยนะคะ อยู่ที่ไหน Where is the restroom? Where is the restroom? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคจำเป็นในทุกๆที่ที่เราเดินทางเลยนะคะ ประโยคถัดมาค่ะ Where is the currency exchange? Where is the currency exchange? ที่แลกเงินอยู่ที่ไหน Where is the bus stop? Where is the bus stop? ป้ายรถเมล์อยู่ที่ไหน และคำถัดมาค่ะ Where can I find a taxi? Where can I find a taxi? ฉันจะสามารถหารถแท็กซี่ได้ที่ไหนค่ะ คำต่อไปค่ะ Does the room have a bathroom? Does the room have a bathroom? ไม่ทราบว่าห้องพักมีห้องน้ำด้วยไหมนะคะ ในต่างประเทศค่ะที่พักบางที่อาจจะไม่มีห้องน้ำอยู่ในห้องพักที่เราพักนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความแน่ใจนะคะ เราก็จะต้องถามว่าเออห้องที่เราจองไปหรือที่พักนะคะ มีห้องน้ำรวมอยู่ด้วยหรือไม่ค่ะ How many beds are in the room? How many beds are in the room? แปลว่าในห้องเนี่ยนะคะมีเตียงอยู่กี่เตียงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเข้าพักในโฮสเทลบางทีเราจะต้องพักร่วมกับท่านอื่น แล้วเราอยากทราบว่าเราจะต้องพักในห้องนี้ร่วมกับผู้อื่นอีกกี่ท่านนะคะ ก็สามารถถามได้จากจำนวนเตียงได้ด้วยเช่นกันค่ะ How do I access the internet? How do I access the internet? ฉันสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างไรค่ะ Is there free breakfast? Is there free breakfast? มีอาหารเช้านะคะ ร่วมด้วยไหมในบางที่อาจจะ offer free breakfast นะคะ หรือว่าเข้าพักแล้วก็ฟรีอาหารเช้าเป็นต้นค่ะ และอีกหนึ่งประโยคสำคัญค่ะ How do I call down to the front desk? How do I call down to the front desk? และฉันนะคะจะสามารถที่จะโทรไปที่ reception หรือว่าเราเรียกอย่างหนึ่งว่า front desk ก็คือแผนกต้อนรับข้างล่างได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาลองฟังบทสนทนาสั้นๆ ที่คุณผู้ฟังอาจจะได้ใช้หรือได้ยินเวลาที่คุณผู้ฟังเดินทางกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ Good morning, can I help you? Yes, please. I would like to ask if you have any rooms available with a sea view. Certainly, ma'am. For how many nights, please? For two nights and two people, please. Thank you very much. บทสนทนาที่เราเพิ่งฟังกันไปนะคะ ก็เป็นตัวอย่างค่ะ เวลาที่เราจะเข้าไปหาที่พักนะคะ ทางนี้จะเป็นการเข้าไปจองพักแบบ walk in ที่ reception หรือว่าจะเป็นการโทรเข้าไปถามก่อนก็ได้นะคะ โดย A นะคะ ซึ่งเป็นพนักงานต้อนรับก็กล่าวทักทายว่า Good morning, can I help you นะคะ มีอะไรให้ช่วยไหม จากนั้นนะคะ B ค่ะ ผู้เข้าพักก็พูดว่า Yes, please, I would like to ask if you have any rooms available with a sea view. ก็ถามว่าไม่ทราบคุณมีห้องว่างนะคะ ที่มีวิวทะเลหรือเปล่า พนักงานก็ตอบว่า Certainly, ma'am แน่นอนค่ะคุณผู้หญิง For how many nights, please? ก็คือ สำหรับกี่คืนคะ ผู้เข้าพักก็ตอบว่า for two nights and two people please thank you very much นะคะ ก็คือสำหรับสองคืนนะคะ แล้วก็สองคนค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สอง Excuse me, could you tell me where is the current exchange please? Yes, of course. It's just at the right corner next to the restaurant. Thank you for your help. บทสนทนานี้นะคะ เป็นบทสนทนาสั้นๆค่ะ ก็คือเป็นการถามหาที่แลกเงินนั่นเองค่ะ จะสังเกตว่าเวลาที่เราจะขอความช่วยเหลือค่ะ ประโยคหากินของเราก็คือ excuse me ขอโทษนะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการขอความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็คนที่เราสอบถามเขาก็ตอบว่า It's just at the right corner next to the restaurant ก็คือแค่อยู่หัวมุมขวามือนี่เองนะคะ ใกล้ๆกับร้านอาหารนะคะ จากนั้นก็ผู้ที่สอบถามก็ตอบด้วยนะคะว่า thank you very much for your help ก็คือขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเหลือนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาพูดถึงการท่องเที่ยวค่ะ Talking about traveling, are you a mountain or a beach person? เมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่าคุณผู้ฟังชอบไปเที่ยวแบบไหน ภูเขาหรือว่าทะเลค่ะ เชื่อกันว่าลักษณะความชอบในการท่องเที่ยวของเราสามารถที่จะบ่งบอกนิสัยของเราได้ด้วยนะคะ If you are a beach person, people believe that you are fun and sociable. You can make new friends easily and often begin a small talk with other people. You simply live to seize the day. You know how to perfectly enjoy the present moment and are not much concerned about what the future holds. เขาว่ากันว่านะคะ คนที่ชอบทะเลค่ะ มักจะเป็นคนที่สนุกแล้วก็ชอบเข้าสังคม คนที่ชอบทะเลนะคะ สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับคนใหม่ๆ แล้วก็มักจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นบทสนทนาเล็กๆน้อยๆกับคนอื่นได้เสมอเลยค่ะ คนที่ชอบทะเลนะคะ มักจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตในทุกๆวันให้ดีที่สุด เพราะคุณเนี่ยรู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขกับปัจจุบัน และก็มักจะไม่กังวลกับสิ่งต่างๆในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงด้วยค่ะ If you are a mountain person, people believe that you are an introvert at heart. You like seclusion and love your own company. It is like that you have a creative pursuit in your life. Unlike your beach friends who indulge in small talk, you like conversations that are much deeper. หลายๆ คนเชื่อว่าคนที่ชอบภูเขานะคะ จริงๆ แล้วเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนิดนึงค่ะ ชอบความสันโดษ แล้วก็มักจะชอบอยู่กับตัวเอง แต่ว่าลึกๆ แล้วค่ะ คนที่ชอบภูเขาเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มักจะใช้ความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิต ต่างจากคนที่ชอบทะเลนะคะ ที่สามารถพูดคุยเรื่องทั่วๆไปได้กับทุกๆคน แต่ว่าคนที่ชอบภูเขาเนี่ยมักจะชอบบทสนทนาที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าเรื่องทั่วๆไปค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณผู้ฟังคิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็น a beach person or a mountain person เอาละค่ะ That's a wrap for today episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งและฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา หกโมงเย็นค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำใน episode ที่ผ่านๆมา สามารถที่จะเข้าไปฟังกันได้ที่ m o e radio thai dot net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครู Trust ณภัทรนันทนรัตน์เมธา รายการที่จะทำให้ทุกคน